เป็นคันแรกๆเลยนะครับท่านผู้ชม หาดูฮะดูสไตล์ก็ มีการเอา ล้อกระทะตัวบนนี่เป็นเกียร์ครับ เป็นเกียร์ ตัวล่างนี้เป็นตัว บังคับนะครับเป็นเขาเรียกหรือว่าง่ายๆก็คือเรียออกจากเครื่องเป็นหน้าสามในจะช้าครับช้า แล้วก็ดูสไตล์ครับ นี้เอา เป็นมูเล่ครับเอามูเล่มาต่อทางด้านล่างนี้นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ารถคันนี้ ไม่ได้ไถนานะครับ ถ้าถ้าจะเบรกถ้าจะเบรกก็ดึงนี่ขึ้นมานะครับดึงนี่ขึ้นมาปุ๊บนะ ดึงขึ้นปุ๊บสายพาน สายพานก็จะตึงนะครับสายพานก็จะไปเบรก มูเล่ตัวด้านนอกตรงนี้นะครับก็จะเป็นเบรกโดยอัตโนมัติเลยนะ
One, two, three, come on!
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับพรรธน์พลคนรากหญ้าคลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมรถไถนาเดินตามนะครับก็ได้เปลี่ยนมาเป็นรถไถไทยประดิษฐ์อีกคันหนึ่ง ผู้ชมได้รับชมกันครับเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันนะครับว่ารถคันนี้ มีสภาพเป็นอย่างไรครับรถคันนี้สิบกว่าปีแล้วครับท่านผู้ชมครับไปชมกันเลยครับ ไปชมกันใกล้ๆครับท่านผู้ชมครับ มาฮะมาดูนี่ครับสภาพครับ คันนี้ครับ ถือว่าเป็นรถไถนาเดินตามนะครับที่ เปลี่ยนมาเป็นรถ นั่งขับนะครับเป็นรถนั่งขับ รถคันนี้ไม่ไถไม่ได้นะครับท่านผู้ชม รถคันนี้ไถไม่ได้หรือถ้าคิดจะไถก็ อาจจะไถได้นะครับเพราะว่ามีมีตัวต่อ นะครับเพราะว่ามีตัวต่อของ พานไถอยู่นะครับแต่ก็ไม่มีระบบไฮดรอลิกไม่มีระบบไถแบบไม่มีไฮดรอลิกนะครับ คันนี้ครับก็เป็นโครงเดิมๆนะครับเป็นโครงของรุ่งเพชรครับ เป็นโครงของรุ่งเพชร รถคันนี้เป็นฝีมือของช่างทองสุขบ้านเนินสวนนะครับก็เป็นคันแรกๆเลยนะครับท่านผู้ชม หาดูฮะดูสไตล์ก็ นะมีการเอา ล้อกระทะครับท่านผู้ชม <laughs> ผมก็เป็นการเอาล้อกระทะมาเสริมนะครับด้วยจะสาเหตุอะไรก็ไม่รู้นะครับเพราะว่ารถคันนี้นะครับก็ผลิตมาก็ สิบกว่าปีนะครับรถคันนี้ ผมสอบถามช่างทองสุขนะครับบอกว่ารถคันนี้ผลิตมาสิบกว่าปีแล้วนะประมาณสิบ สิบสอง สิบสามปีนะครับดูสภาพก็ยังใช้ได้นะครับท่านผู้ชม จุดประสงค์หลักก็คือเอาไว้เข้าป่า นะครับเข้าไร่ข้าวโพดนะครับ ขนน้ำใส่เทรลเลอร์ขนน้ำไปฉีดยาหรือว่าใส่ ข้าวโพดนะครับเดี๋ยวไปเราไปชม วิธีของ ช่างทองสุขนะครับ สูตรของช่างทองสุขในการต่อรถไถนั่งขับ นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่น่าจะเป็นระบบเกียร์ครับท่านผู้ชม อืม ระบบเกียร์ ที่ผมไม่แน่ใจคันนี้มีสอง มีเกียร์อะไรยังไงมีสองอันนะฮะ ไอ้ตัวนี้ตัวห้ามล้อแน่นอนครับตัวนี้ ตัวห้ามล้อ ใช่ไหม ตัวนี้ ไอ้อ๋อตัวนี้ตัวสลักครับท่านผู้ชม ตัวน่าจะเป็นตัวสลักอะไรสักอย่างหนึ่ง ตัวห้ามล้อเป็นตัวนี้ครับตัวนี้ตัวห้ามล้อ ห้ามล้อขวา ห้ามล้อซ้ายทางด้านนี้นะครับ ไอ้ตัวนี้เป็นเกียร์ครับท่านผู้ชม เป็นเกียร์ อ๋อ ตัวบนนี่เป็นเกียร์ครับ ตัวบนนี่เป็นเกียร์ แต่ตัวล่างนี้ เกียร์หรือเปล่าเพราะมันออกมาจาก ข้างหน้านะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมดูก่อน อ๋อใช่แล้วฮะ ตัวบนนี่เป็นเกียร์ครับ เป็นเกียร์ ตัวล่างนี้เป็นตัว บังคับนะครับเป็นเขาเรียกหรือว่าง่ายก็คือเป็นคลัตช์นะครับเป็นคลัตช์ตัวนี้เป็นคลัตช์ ที่ทำให้นะฮะ เห็นลูกกลิ้งไหมครับนะ ลูกกลิ้งอ่ะตัวบังคับลูกกลิ้งฮะท่านผู้ชมนะ เนี่ยครับนี่ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่ายกขึ้นปุ๊บ ยกขึ้นปุ๊บลูกกลิ้งตัวนั้นก็จะ ดันสายพานให้ให้ ดันสายพานให้ให้ตึงนะครับแล้วแล้วรถก็จะเคลื่อนตัวนะครับ ดูฮะระบบ ระบบของพวงมาลัยนะครับเป็นระบบพวงมาลัยเก่าครับเก่ามากนะครับเพราะว่าสิบกว่าปีแล้วครับอย่างที่เห็น นะท่านผู้ชม ก็พวงมาลัยก็ลงมาที่กระปุกพวงมาลัย แล้วก็ตั้งขึ้นนะครับตั้งขึ้นก็มี เหล็กคันส่งนะครับคันส่งมาที่ คันส่งมาที่ ล้อหน้านะครับ มีดู คานหน้าโอ้โหเหล็กเบ้อเร่อเลยครับหน้าสี่ครับ หน้าสี่แล้วก็เชื่อมต่อด้วยบูทนะครับ ดุมนี่น่าจะเป็นดุม ดุม ดุมรถ ดุมธรรมดานะครับน่าจะเป็นดุมธรรมดา น่าเป็นดุมธรรมดา เครื่องนี่เป็นเครื่อง เครื่องของอะไรแหละ เค อาร์ ร้อยสิบหรือเปล่า คูโบต้าร้อยสิบหรือเปล่าร้อยสิบแรงหรือเปล่าเนาะ เพราะมันเก่ามากเลยครับเครื่องนี้มันเก่ามากเลย นะ เครื่องนี้ มองไม่ออกแล้วว่าเป็นเครื่องเครื่องเท่าไหร่ เป็นแต่ว่าเป็นเครื่องของคูโบต้านะครับ จะเป็นร้อยสิบหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชม เนี่ย แล้วมาดูในระบบสายพานครับท่านผู้ชมครับระบบสายพาน มู่เล่ที่เป็นมู่เล่หน้าสามนะครับ มู่เล่หน้าสาม มู่เล่ รถประเภทนี้นะครับท่านผู้ชมก็จะ ขับช้านะครับมู่เล่ออกจากเครื่องเป็นหน้าสามนี่จะช้าทำให้ช้า แล้วก็ดูสไตล์ครับนี่ นี่เอา เป็นมูเล่ครับเอามูเล่มาต่อทางด้านล่างนี้นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ารถคันนี้ ไม่ได้ไถนานะครับ ก็ไม่ได้เน้นในเรื่องของสายพาน กลัวสายพานจะจมน้ำนะครับเพราะว่า ไม่ได้วิ่งลงนานะครับวิ่งแต่ทางธรรมดาทางเรียบธรรมดานะครับเพราะฉะนั้นก็เลยเรื่องของสายพานก็เลยสามารถที่จะเอาไว้ต่ำได้นะครับ ก็เป็น ใช้สายพานสองขั้นนะครับ โมเล่ตัวนี้จากสายพานตัวเครื่องนี้มามาที่โมเล่ตัวนี้แล้วก็ออกจากโมเล่ตัวนี้ เข้าไปที่โครงอีกทีหนึ่งนะครับ ไปที่ไปที่โครงเพื่อที่จะไปบังคับให้ล้อ ทำงานแล้วก็ระบบเกียร์ต่างๆนะครับท่านผู้ชมครับนี่ ก็นี่เป็นระบบเบรกครับนี่ตัวนี้ตัวนี้เป็นเบรกครับท่านผู้ชมนี่ เบรก <laughs> เบรกดึงอ๋อเนี่ยตัวนี้เป็นเบรกครับนี่ นี่เบรกครับ ถ้าถ้าจะเบรกครับถ้าจะเบรกก็ดึงนี่ขึ้นมานะครับดึงนี่ขึ้นมาปุ๊บนะ ดึงนี่ขึ้นปุ๊บสายพาน สายพานก็จะตึงนะครับสายพานก็จะไปเบรก โมเล่ตัวด้านนอกตัวนี้นะครับก็จะเป็นเบรกโดยอัตโนมัติเลยนะครับท่านผู้ชมครับนี่ นี่ฮะสภาพ รถคันนี้ครับก็ สิบสองปีสิบสามปีนะครับคันนี้ ก็ดูตามสภาพนะครับ นี่ก็เป็นรุ่นแรกๆนะครับที่ เป็นรถไถนาเดินตามแล้วก็เอามาดัดแปลงเป็น รถ รถไถนั่งขับนะครับแต่ว่าไม่ได้ไถ ไม่ได้ใช้สำหรับไถนา ใช้สำหรับลากจูงนะครับลากจูงเทเลอร์นะครับแล้วก็ ขนสัมภาระนะครับนี่ นี่ครับท่านผู้ชมครับ นี่เป็นฝีมือของช่างทองสุขนะครับ ช่างทองสุข กับเจ้าของรถนะครับ ที่ช่วยกันนะครับช่วยกันทำ ครับก็มีประมาณนี้นะครับรถคันนี้นะครับก็ เดี๋ยวอีกนิดนึงนะครับท่านผู้ชมครับ อีกนิดนึง ในส่วนของโครง โครงรุ่งเพชรนะครับโครงรุ่งเพชรก็ ระบบการต่อชาซีก็ ทั่วๆไปนะครับก็ใช้เหล็กตัว C นะครับใช้เหล็ก ซี สาม ต่อยาวมานะครับเพื่อที่จะ รองรับเครื่องยนต์นะครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ก็พาท่านผู้ชมมา ชมรถไถนั่งขับนะครับซึ่งก็เป็นจะเรียกว่าเป็นคุณปู่ เป็นรุ่นแรกๆของ รถไถนั่งขับเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าอายุการใช้งานก็สิบกว่าปีแล้วครับสำหรับคันนี้ครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยนะครับเดี๋ยวจะ หาคลิปใหม่ๆคลิปดีๆนะครับหารถคลิปเกี่ยวกับรถไทยประดิษฐ์มานำเสนอให้กับคุณผู้ฟังได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้พรรธน์พลคนรากหญ้าสวัสดีครับ